นั่งเฝ้าอีกแล้ว
ก็เป็นยุบยุบอีกอยู่บ่
กันนะกันนะอันนี้เบ็ดใส่บ่เบิดโอ้ปลาดุกอีหลีโอ้ปลาเนี่ยเป่าขึ้นมาแล้วเร็วเร็วเร็วสิหลุด
พุ่นน่ะ แม่นเหละ
โอ
ไง้
หมาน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 พ่อใหญ่หมาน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 
ปาด วานสิได้แต่ปลาเข็งบ่แม่นตัวนี้
โอ้ยพี่น้องเพียเพียเพียดึงตามตามอยู่
เอาบ่หำมุนหมดเลย
โอ้ยเพิ่น เอ๋อเงินปลาคอปลาคอ โอ้กบต้น
หุ้ย
กบต้นพ่อใหญ่ <laughs> เอาขึ้นมาพ่อใหญ่ขึ้นมา สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนจ้ะ วันนี้มาใส่เบ็ดนับใส่เบ็ดน้ำพะยปอมจ้ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อครับวันนี้ วันนี้ผมได้เงียใหม่เด้อครับบัดนี้
แมงคือทั้งขุทั้งถุงเถอะพ่อใหญ่
อันนี้แมงเมา อันนี้เงียปลาดุก
เอา
อันนี้เงียปลาคอครับผม
เอามันอันปลาคอเขาไปกินแต่
มันส่วนมากมันสิกินปลาคอดิแมงสะดิดสะดิ่งนี่
มันกระดิ่ง
นี่แหละเขาเอิ้นว่าสะดิ่ง สะดิ่งเกิน มาครับบัดนี้ ปลาว่าหันเต้นขึ้นบักใหญ่ไหมตัวต้อมมันนึงขึ้นไปตั้งพุ่นไหม
เต้นขึ้นเทิงขึ้นพ่อใหญ่
ถึกน้ำวะถึกน้ำไหมวะ
เพิ่นก็เป่งลงอยู่บัดนี้ห้าเทียมมายามเช้ามันเขินบ่เขินบ่บ่
เห็นกับบ่เป็นหยังมา ใส่แบบน้ำนี่เขาใส่ น้ำไหลน้ำเชี่ยวตัว เบิ่งมันสิกินบาด
หน้าพ่อหำน้ำท่วมเขา <laughs> กำลังเป่งออก
สวมลก
เป่งออกได้อยู่
น้ำเขาเจ้าไหลมาแต่ต้องถึงซื้อหรอกแต่ต้องถ่วมหรอกซ้ำนี่ ในการเขาใส่นี่เขาต้องให้มันจับ ต้นเขาน้ำจังหน่อยดิ คือคล้ายว่า ปลามันสิโดดกินแมงนี่ นี่แหละ อันนั้นใส่ เออเออหมดแดง นี่ใส่แล้วเด้อพี่น้องบัด นี่ของจริงมันเอาซื้อนี่บาท กระแสปลาแลน
ก็บ่ใส่อีบุตรพ่อใหญ่
แมลงใส่ น้ำเหนียนหูอยู่ อันนี้สลับเหยื่อนี่ครับพี่น้องบัด
มันเหมือนยินเสียงน้ำไหลจังซี่แล้วมันสิเต็ม
เดี๋ยวใส่เงี้ยมันเมาบาด เมา กอก็กอบ่เข้าบาด นี่ โจรปิวออกไปก็สำรอมากินละ คือแมงเมานี่มันนี่ คล้ายๆคือมันหมูเลยดิใส่เข้าไปนี่กระแสมันสิแล่นตื้อต่อเลยบนตัวน้ำ
ทางนี้ก็ใส่เงีย กิเลส โอ้นั่นปลาขึ้นทางหลังตบไงเลย
อืม
มันก็ไต่ขึ้นต้นมา ใส่ให้น้ำแน่นี่
ปกติแล้วเขาใส่เบ็ดนี่ต้องให้แมงมันไต่น้ำหญ้าน้ำหยังดิ จังแม่น
พี่น้องพูนพ่อใหญ่ปอม เราใส่ไปทางพุ่นบัดนี้เราขามน้ำไปขามน้ำน้ำเล่าไปบ่ได้ว่าสิย่างลัดไปทางผี ย่างกลับขึ้นมามาพอปลากินเบ็ดพอดีพี่น้อง เออพ่อใหญ่เอ้ยปลากินเบ็ดปลากินเบ็ด นั่นนั่นจ้ะเห็นบ่น่ะ นั่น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  โอ้หลุดซะเนาะ โอ้ยหลุดแล้วพ่อใหญ่ปอม โอ้ เสียดายแท้ มันกินบ่เข้าเลิกไหม เบ็ดถอดยังยากหลุดจ้อย ปลาคอจ้ะ โอ้เสียดายแท้ <laughs> ปลาคอกินหลุดจ้อย บ่น้ำตามอยู่ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน เบิ่งหลังนี่เพิ่นสิข้างโคกไปนอกพุ่นหลายปื้ยสิคักสิแน่แท้ สิขึ้นข้างโคกเลย ยามก่อนพ่อใหญ่ปอมกันนะ พ่อใหญ่ปอมใส่ไปทางพุ่นจ้ะ เอาหลังนี่ก็ยังเป็นจั่งซี้ โอ้โอ้โอ้ ยังอยู่ต้นไหมปลาอิหยังนอน ดูจ้ะหลังนั่นติดแล้ว เดี๋ยวยางมาอีกกันบ่ มาเบิ่งทางนี่ค่ะ ยางไล่เบ็ดก่อนพ่อใหญ่ปอม เป็นได้หลังนี่พ่อใหญ่
ปลากินเบ็ดวะ
โอ้ ปลาเข็ง
เนี่ย
ปลาเข็งพี่น้อง
ปลาหยังก็แล้วแต่มันแล้วกินเนาะ
ตัวใหญ่อยู่ดิล่ะพ่อใหญ่อ๋อคือก่อตางสั่นพ่อใหญ่
ห่วย ก็แล้วแต่มันสิกว่ามึงไหนแล้วมึง
ไป พี่น้อง ตัวปลาเข็ง
นี่ครับผม มันก็ได้ตัวเดียว
ตัวใหญ่อยู่ดิล่ะพ่อใหญ่โอ้ได้ปลาเข็ง อือขอตาเลย
ตุ่มสุ่มใส่บักสังก็สิแซ่บพอเออ
โอ้โอ้หลุดซะเนาะ
พระเจ้าเอิ้นว่าต้มเป็นโต นี่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิพุ่น
ตัวใหญ่อยู่เห็นไหม
แผงมันกักสากเลย
ว่ามันใส่อยู่เหรอ คือบ่ถุง เอาเอาเอาไปปลากินเบ็ดตัวนั้น โอ้
โอ้ย
ย
ไปถึงอีกแล้ว
เอาคือหมานตะไปเข่งแทนไป
ฮ่าฮ่า
เอ้ย
มันไปกินคือตัวงามอยู่วะ ปกติแล้วเขาเจ้าว่าป่นปลาเข็งนี่แซ่บกว่าปลาแนวอื่นนี่
อืมเพิ่งมาพี่น้องตัวปลาเข็ง เฮ้ยมาทางบัดสิหมานตะไปเข่งแล้วเนาะพ่อใหญ่
อืม เป็นยังก็สร้างละเด่นเด็กเอานั่นละ พอเขา มาใส่มาหาดิ มันบ่ได้คัดดิ มาครับ ไปเกียดกินเบ็ดโมเมน
เป็นไรพ่อใหญ่
ปลาครับผม
โอ้ก็มีแต่ปลาเข็งแต่พ่อใหญ่ โอ้ยตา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 ย ได้แต่ปลาเข็งไว้ต้อย
ห่วย นี่ล่ะปลามันปนแซ่บอ่ะ เอาอีก ก็ธรรมดาละมันได้ปลายังก็ปลานั่นละ มันขัดบ่ได้ดิ มาเห็นเตียนดงดงอยู่หามเอ้ยมึงไป ถึงก็ถึงไป นี่ครับผม โอ้มันคุ้มค่าบ่ล่ะ กลัวแมงกินสิบ่แซ่บบ่คนปลาเข็งมันบ่มานี่เนาะ ใส่เข้าไปครับผม ต้องคนเลย
ไปไง ก็ได้
อันอยู่ให้กินก็ได้
คือจังยุบยุบยุบอยู่
ฮึ
โอ้ยเต้นดงดงไปเข็งอีกแล้ว โอ้ น้องเอ้ย <laughs> ไปไง
สามตัวพอปน
เป็นไดมานี่
แต่ถ้าไปเข่งไหมที่วางเลยเนาะ
คือหมานคักหมานแหน่แต่ไปเข็ง
เออ ปลาเข็งไงมาหวดแล้วเอาเลยฮู้ โอ้ยสามตัวนี่ปนแสบก็เรียกปลาเข็ง
ได้ซี่แล้วว่าแม่นจะไปไง
สามสี่ผมบ่นี่
เออเฮ็ดจังไดหมานแต่ปลาเข็ง มีพ่อใหญ่พุ่นน่ะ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  คือบ่อนแห้งแท้คือดึงแห้งแท้เบิ่งกันน่ะ ไปเด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลากินเบ็ดตัวนี้
ปางพ่อใหญ่
โอ้ยปลาเข็ง
ปลาเข็งอีกแล้วปลาก็เดินปื๊ดตัวบักใหญ่เลยต้น วันปลาคอ สมดินดินตัวใหญ่พ่อใหญ่มันสิหลุดดิ มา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 ตัวปลาเข็ง พุ่นน่ะ
นี่ก็ตัวนี้เลยวะ
ดินบักแห้งวันปลาคอ ปื๊ด
เข็ง
โอ้พ่อใหญ่
ปลาเข็งดำไง
ปื๊ดพี่น้อง ยกขึ้นนี้นะพ่อใหญ่
ตัวละปน
โอ้ ขันจังสี่ก็เป็นตะมันอยู่ดิเนาะพ่อใหญ่เนาะปลาเข็งก็ได้
หัว พระเจ้าต้องการคือหยังดิ
อืม
อ๋อ เข็งดำไงอยู่ บ่ต้องเอาปลาน้ำอื่นเอาแต่ปลาเข็งละมัน
มันได้แต่ปลาเข็ง <laughs> โอ้
อ๋อ
ยตัวปลาเข็งพี่น้อง
มันได้ปลาหยังก็ปลานั่นละ
บ่อนยุบอ่อนดินยุบยุบยุบขั้นเบ็ดออกจากว่ากองลงใส่น้ำ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ได้นั่งเฝ้า
โอ้ยนี่
เมีย <laughs> ปอมอย่างไรเมีย ถือว่าพ่อใหญ่ลัง โอ้นั่นเด้
โอ้ยจัก
โอ้ยหอยตกต้นอยู่สูงสูงพุ่น ได้ปลาเข็งอีกแล้วไหมพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยพ่อใหญ่เป็นไดเหมือนนี่คือมันแต่ปลาเข็งแต่
นี่แหละมันคัก
พี่น้องตัวปลาเข็งตัวบักใหญ่เลย
มันกับมันปลาเข็งเลย
อืม
ผู้ตาย
ได้ยักโตแล้ววะพ่อใหญ่
หาหกตัวหรอนี่แต่ปลาเข็ง
มีแต่ปลาเข็งไว้ต่อย
ปลาเข็งเงี้ยมาหมดแล้วทุน
จ้ะ เอา เป็นไดพ่อใหญ่ลังนี่นั่งเฝ้าอีกแล้ว
ก็เป็นยุบยุบอีกอยู่ป่ะ
กันนะกันนะอันนี้เบ็ดใส่บ่เบิด
พุ่นน่ะ
บ้าเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบ็ดคือยกแห้งแต่พ่อใหญ่ มันของสิของอยู่ดิพ่อใหญ่
บ่ของนะ ปลาดุกดิเป็น แม่นเละ
โอ้ปลาดุกอีหลีโอ้ปลาเนี่ยเป่าขึ้นมาแล้วเร็วเร็วเร็วหลุด
อืม
อย่าสว่าหลุดอีกเด้อพ่อใหญ่ เอาหนึ่งสองสาม โอ
นี่
้หมาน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 พ่อใหญ่หมาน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 
ฟาด วานสิได้แต่ปลาเข็งบ่แม่นตัวนี้
โอ้ยโศกอยู่โศกอยู่หมานอยู่หมานอยู่พี่น้องเอ้ย
ปื ด จับปาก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 
เสียงพ่อใหญ่หำสิได้ยินติ
ใส่สั่งบ่ยำ มันสิได้
พ่อใหญ่ยกขึ้นกันนะพ่อใหญ่
พูด
เราจะไม่ได้กินลาบปลาดุกอีกคือติพี่น้องเอ้ยบาด ยกขึ้นสูงๆกันนะ
ปืด
เออ พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยตัวปลา สุดยอดเลยเนาะพ่อใหญ่
นี่แหละปลาดุกอยู่ให้อยู่หน้าเฮานี่มัน
เออ
ร่างกายมันแข็งแรงดิ เนื้อแซ่บขนาดดิลาบก็แซ่บต้มก็แซ่บ
เออ พุ่นน่ะพี่น้อง
ห่วย
โอ้ตัวใหญ่เลยต้นพ่อใหญ่
ว่ามันสิได้แต่ปลาเข็งบ่แม่นตัวนี่
โอ้ยโศกอยู่โศกอยู่
โอ้ เนี่ยนอนเลยเบ็ดมา
โอ้ยตัวงามเลยพ่อใหญ่
แต่กดเบิดหอนมื้ออื่นโศกบ่หลุดดิ
แม่นบ่มันสิบ่แหวงออกเลยติพ่อใหญ่
บ่บ่เว้ย
อืม
หอนมื้ออื่นโศกบ่หลุด
โอ้หมาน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  โอ้กันนะพ่อใหญ่
เพีย
เอาเดี๋ยวขึ้นกันนะ
โอ้ เพีย
โอ้ยพี่น้องมันตกปลาดุก
นี่ปลาดุกธรรมชาติมันสิยาว มันสิบ่ลาย
เอ้ย
แข็งแกร่ง
ว่าแม่นสิบ่ได้กินว่าสิได้แต่ปลาเข็งพ่อใหญ่เอ้ย
ปลาเข็งก็แซ่บคือเขาขึ้นละ
ปลาเข็งหังมันเนี่ยเนาะเฮาปิ้งต้มส้มแซ่บ นี่พ่อใหญ่ถุง
ได้ดิครับ ป๊าด ตัวเดียวลาบก็สิอิ่มอยู่เนาะ
อิ่มบนตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวยาวเนาะปลาดุกธรรมชาติบ้านเราเนาะ
อืม
มันเกิดมาจากห้วยดิ เพราะว่า อันนี้มันมันมันเป็นคลองเลยคลองมาจากห้วยดิ มันสิมานำกันดิ
คล้อง ห้วยต่อคลองตองต่อห้วย
งั้น
เพราะว่าขันน้ำขึ้นมากะท่วมก้อนบ้านก้อนเมี่ยงเพิ่น
ตัวมาคักหมดแล้ว แค่ปังหมดแล้วเนาะ
อืม โอ้ได้แล้วได้แล้วพ่อใหญ่เฮา
โอ้ มันบ่ทันได้ซ้ำนี่ดอกมื้ออื่นเช้ามันต้องเว้ากันอีกอยู่
เออ ฟังพ่อใหญ่ โอ้ยพี่น้องเพี้ยเพี้ยเพี้ยดึงตามตามอยู่ เอาบ่ปลาดุกอีกติพ่อใหญ่
จักว่าเขาบ่หำมุนหมดเลย
โอ้ยพุ่น เอาเงินปลาคอปลาคอ พุ่นพี่น้อง
เราสิบ่ด่าเขาสิบัด
โอ้กบต้น
หุ้ย
กบต้นพ่อใหญ่ <laughs> เอาขึ้นมาพ่อใหญ่ขึ้นมา เฮ้ยพี่น้องมันกบมันกบ โอ้
ก็เบิ่งอยู่เบิ่งแล้วเบิ่งอีกว่ามัน
โอ้ยเอาขึ้นมาไว้พี่ขึ้นมาไว้พี่พ่อใหญ่
มันเป็นจังไดว่ามันปลากับบ่แม่น
ว่าแม่นปลาอุ้ยเอาขึ้นมาทางทางแม่ห่วย พ่อใหญ่
ใจหัวแต่ว่า
โอ้ย กบแต่ว่าเขาเคยใส่แมงเม่าได้กบนี่แหละพ่อใหญ่ไปไกลเขาก็ได้กบ
ก็ใส่แมงนี่ล่ะ
ใช่ป่ะ
เงียแมงนี่ล่ะ
ได้กบไหมพี่น้องโอ้ แต่แต่แต่ได้ทั้งออมกบทั้งปนทั้งนั้นเลยเฮาบัดนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะทั้งละ <laughs> เอาถ้าสมมติว่าเฮาไปปล่อยใส่หมู่นั้นสิอยู่บ่พ่อใหญ่ บ่อยู่ดอกมันเต้น
กบถึกดินี่
คักปานนี้
กบถึก
เออ โอ้พี่น้องได้กบ หักขาบ่พ่อใหญ่บ่หักมันสิบ่เต้น
บ่หักเด้
ฮะ เอามันสิบ่เต้นออก
โอ้งามเลยว่ะ
เอาเอาถุงปุ๋ยอยู่ขีดตะแลข่อยนี่
<laughs>
เร็วๆ
กบกินเบ็ดวะนี่มันได้หัวแล้ว
ว่ามันปลาเนาะเต้นกังจ้ะ
แล้วว่ามันป่า เขามุนมัดเลย
ลอยเอาอยู่ว่าซั่น
สี่แหละครับ
หันปากก็ดีไปยังมันสิเต้นออก
มันก็บ่แน่นอนนี่หลังเทียก็ได้กบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังเทียก็ได้ปลาไปซะละ
เอาไปไง
ฮ่า
มันมากินตอนดึกติรอบสองลิ้นพ่อใหญ่เฮาน่ะ
เข่ง เข่งอีกแล้ว
ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง
ได้อีกแล้วได้ปลาเข็งได้พี่น้องเอ้ยบัด
ได้ปลาเข็งอีกแล้ว
เอาอีกเลย
เดี๋ยวเด้อพ่อใหญ่ กบมันสิเต้นออกดิเอามันออกแล้วเนาะบัดนี้
มันบ่เต้นหรอก ฟังตึมๆ
เอา ฝนสิบ่ห้ามเฮาติพ่อใหญ่ หลังนี่ก็บ่ถึกเนาะพ่อใหญ่เนาะ หลังนี่ก็บ่ถึกแล้ว พุ่นพุ่น พุ่นน่ะโอ้ยพ่อใหญ่ปลากินต้นมุบๆอยู่พุ่นน่ะ
ใส่
พุ่น
โอ้ยแล้ว
เห็นบ่
กินดึงสั่น
โอ้ยเห็นอยู่นั่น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 ยังอยู่ต้น
กินบ่เก่งนี่หวะ
โอ้
ว่าบ่เก่งแล้ว
ยปลาเข็งอีกแล้ว โอ้พ่อใหญ่ <laughs> โอ้ยได้ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง โอ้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 กบเต้นโอ้กบเต้นตำข่อย
วาดปลาเข็งก็ตัวงามเถอะเนาะ
ตัวอ้วนตัวพี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
นะ
ตัวปลาเข็ง
สองสามตัวนี่ปนนี่แซ่บบักคักนี่
อ๋อ
วาด
เอาไปไง แบตก็สิเบิดพ่อแบต
ฟ้ากับห้องพ่อฟ้า
อืม
มันก็สิกลับบ้านคือกันล่ะครับผม ตกกันแค่สามเที่ยว
<laughs> เอาไปไง
ครับ
ตีออกแล้วบ่ได้หากบมันเต้น โอ้หนักอ่อนโยนเลยพ่อใหญ่ มันสิได้เป็นโลพุ่นที่เฮาวัน
นี่สี่ละการหา ลังเทียก็ได้ลังเทียก็บ่ได้แต่ว่าเขาจะน้อยใจ การหามันก็ ลังเทียมันก็ได้ดิลังเทียมันก็บ่ได้ดิ เขาก็บ่จำเป็นว่า สิไปเอา เป็นร้อยโลสองร้อยโลคือเขาเจ้าเว้าไปมันก็บ่แม่นดอกการเขาหาเนาะ
โอ้ยใส่เบ็ดในสิได้เป็นหอดร้อยโลโซ เอาถือเอานี่นะ ถือเอาอันนี้ เออเอาไปมาสองอันนั้นไปมันบ่เห็น อ่ะ มื้อนี้กลับบ้านนี่ไปยังเฮาวัน
กลับบ้านตัวบ่
เดี๋ยว
ครับผมมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดใส่ก้างกับพอได้อยู่ได้กินนี่ครับแต่ว่าได้หลายตัวเติบอยู่
ได้หลาย
ว่ามันสิบ่ได้บ่ล่ะ
พ่อใหญ่ขอดดีๆนะข่อยย้านกบเต้นออก
เออมันได้ทั้งกบทั้งปลาเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ มาหากินกันค่ำคืนเฮาก็ จังซี่ล่ะหากินน้ำทงให้ทงนาเฮา บ้านเฮาพ่อแม่ก็เคยพาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะ คันได้ก็ได้ลางเที่ยก็บ่ได้ ผมคิดว่าสิได้แต่ปลาเข็งไปป่นเพิ่มมา บัดได้ปลาดุกตัวนึงอยู่กับกบอีกบาดนี้
เออ
ครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับมื้อนี้เฮาก็ ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วกลับบ้านกลับซองไปหารับหานอนกินข้าวกินน้ำแล้วก็ จังว่าเฮาสิไปจังไดมาจังไดอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ทุกผู้ทุกคนเด้อครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ